สวัสดีค่ะ วันนี้พูนทรัพย์นะคะ มีชุดเครื่องเพชร อย่างชุดเพชรเหลี่ยมมาฝากกันค่ะ ซึ่งเพชรนะคะจะถือว่าเป็นเพชรคัดน้ำคัดเกรดน้ำงามมากๆเลยนะคะ และสำหรับชุดเครื่องเพชรชุดนี้นะคะ เป็นงานที่ขึ้นบล็อกขึ้นเรือนแบบเดียวกับงานจิวเวลรี่แท้เลยนะคะ และในส่วนของตะขอนะคะ ยังคงเป็นงานจิวเวลรี่อย่างดี แข็งแรงทนทาน มีการออกแบบมาเป็นตะขอแบบตัวล็อก เพียงแค่คุณนำตะขอนะคะ ไปติดกับตัวล็อก จากนั้นก็กดปิด เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสร้อยคอเส้นนี้นะคะ จะมีขนาดความยาวให้คุณลูกค้าเลือกตั้งแต่ 18 นิ้ว ไปจนถึง 20 นิ้วเลยค่ะ ใส่ความยาวขนาดไหนสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าสั่งซื้อกับน้องๆได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งชิ้นที่จะช่วยเติมเต็มให้การแต่งกายของเราดูสวยและสะดุดตามากยิ่งขึ้น นั่นก็คือสร้อยข้อมือค่ะ กับสร้อยข้อมือเพชรทรงเหลี่ยม ซึ่งถือว่าเป็นงานฝังเพชรอย่างดีเลยนะคะ และตะขอยังคงมาในดีไซน์ของตะขอแบบตัวล็อกอีกด้วยค่ะ ซึ่งตะขอแบบตัวล็อกนี้นะคะ จะให้ความคงทนทันสมัย แล้วก็สวยงามอีกด้วย และสร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ ยังมีไซส์ให้เลือกครบไซส์เลยค่ะ ข้อมือเล็กหรือว่าข้อมือใหญ่สามารถแจ้งขนาดเข้ามาได้เลยนะคะ และสำหรับเครื่องเพชรอีกหนึ่งชิ้นที่อยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือต่างหูเพชรค่ะ ซึ่งต่างหูเพชรคู่นี้นะคะ จะมาในดีไซน์ของเพชรทรงเหลี่ยมค่ะ และในส่วนของด้านหลังนะคะ ทางร้านจะออกแบบมาเป็นแบบแป้นเสียบค่ะ เพื่อให้มีความถนอมกับหูนะคะ เวลาใส่จะรู้สึกเบาสบายมากๆเลยค่ะ ซึ่งหากใส่แล้วนะคะ สวยงามโดดเด่นมากๆค่ะ ส่วนเพชรที่ทางร้านเลือกใช้นะคะ จะเป็นงานเพชรสวิสซึ่งถือว่าเป็นเพชรที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในวงการเครื่องเพชรเลยค่ะ ซึ่งเครื่องประดับชุดนี้นะคะ จะมีความเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ และสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ที่ชื่นชอบการออกงาน หรืองานปาร์ตี้ต่างๆ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ซึ่งเครื่องประดับชุดนี้นะคะ หากนำไปใส่กับชุดราตรีสวยๆ เปิดไหล่หน่อยๆ รับรองเครื่องประดับชุดนี้นะคะ จะช่วยขับผิวให้กับใบหน้าดูกระจ่างใส แล้วยังคงเล่นแสงที่แวววาวทำให้โดดเด่นสุดๆไปเลยค่ะ และหากสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Line แอดหรือว่าเบอร์โทรได้เลยนะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งฟรี โดยขนส่ง DHL กรุงเทพ 1 วัน ต่างจังหวัด 2-3 วันค่ะ พูนทรัพย์ อนุรักษ์ สืบสานเครื่องประดับไทย